สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยตำรวจเอกวัฒนาแดนราศีรองสารวัตรสอบสวนสภ.สันทรายจังหวัดเชียงใหม่รับแจ้งความจากนายอำนาจเกตประเสริฐอายุ สามสิบเก้า ปีว่านางสาวเด่นนภาหรืออ้อมคุณยศยิ่งอายุ สามสิบห้า ปีภรรยาทำงานเป็นเซลล์ขายรถยนต์ยี่ห้อซูซูกิที่โชว์รูมสาขาสันทรายใกล้ตลาดสามแยกสันทรัพย์ตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่หายตัวไปติดต่อไม่ได้หลังจากช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนภรรยาไปพบชายต้องสงสัยอายุประมาณ สี่สิบ ปีติดต่อว่าจะมาซื้อรถแล้วอ้างว่าขับรถเลยศูนย์จึงไปนั่งรอที่ร้านกาแฟชื่อสีชมพูอยู่ห่างจากโชว์รูมประมาณ ห้าร้อย เมตรต่อมานางสาวเด่นนภาเดินทางไปหาลูกค้าที่ร้านกาแฟแล้วหายตัวไปตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ร้านกาแฟพบชายต้องสงสัยขับรถกระบะโตโยต้ารีโวสีขาวแบบตู้ทึบหมายเลขทะเบียนยอยักษ์นอหนู สี่ศูนย์สี่เจ็ด เชียงใหม่จอดริมถนนหน้าร้านใส่หน้ากากอนามัยสีดำสวมเสื้อโปโลสีน้ำเงินกางเกงขายาวสีครีมเดินเข้ามาสั่งกาแฟหน้าเคาน์เตอร์และสแกนจ่ายเงินจากนั้นนางสาวเด่นนภาเข้ามาในร้านนั่งคุยกับผู้ต้องสงสัยแล้วหายตัวไปติดต่อไม่ได้กระทั่งช่วงเย็นวันเดียวกันพบสัญญาณโทรศัพท์ของนางสาวเด่นนภาญาติโทรหามีผู้ชายรับสายบอกว่าเซลล์ลืมโทรศัพท์ไว้แล้วจะเอาไปคืนจากนั้นปิดเครื่องหนีต่อมาพบสัญญาณโทรศัพท์ของนางสาวเด่นนภาอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งพื้นที่หมู่สิบสี่ตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ตำรวจนำกำลังไปตรวจสอบแต่ไม่เจอโทรศัพท์และรถกระบะตู้ทึบคันต้องสงสัยพบรถเก๋งโตโยต้ายาริสที่กล้องวงจรปิดบันทึกทะเบียนรถเวลาตรงกับ จี พี เอส มือถือของผู้สูญหายตอนผ่านสภ.แม่โจ้ขณะที่ชาวบ้านแจ้งเบาะแสพบชายต้องสงสัยซ่อนตัวอยู่ในคูน้ำหลังหอพักดังกล่าวตำรวจนำกำลังปิดล้อมแต่ไม่พบตัว แปดนาฬิกาของวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจชุดสืบสวนสภ.สันทรายและอาสากู้ชีพเจดีออกติดตามหาตัวผู้สูญหายพบกล้องวงจรปิดติดรถยนต์หนึ่งเครื่องตกอยู่ในป่าหลังหอพักดังกล่าวถูกถอดซิมการ์ดออกไปและพบธนบัตรหนึ่งร้อยบาทหนึ่งใบตกอยู่ไม่ไกลจากกล้องวงจรปิดเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานขณะเดียวกันตำรวจตรวจสอบทะเบียนรถกระบะตู้ทึบระบุผู้ครอบครองรถชื่อนายณัฐพล พันพดุงทรัพย์อายุ สี่สิบสอง ปี ประวัติเคยก่อคดีเชิดรถหลอกลวงการซื้อขายรถมือสองแจ้งความไว้ที่สภ.ช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่รวมทั้งยังเคยก่อคดีข่มขืนในท้องที่สภ.ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่กระทั่งเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพันตำรวจเอกนพฤทธิ์กันทาผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่รับแจ้งจากสายตรวจสภ.ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่พบรถกระบะตู้ทึบต้องสงสัยจอดทิ้งไว้หน้าวัดหนองบัวพระเจ้าหลวงตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดไปตรวจสอบพบรถกระบะโตโยต้ารีโวสีขาวแบบตู้ทึบหมายเลขทะเบียนยอยักษ์นอหนูสี่ศูนย์สี่เจ็ดเชียงใหม่บริเวณประตูและท้ายกระบะติดสติกเกอร์ไปรษณีย์ไทยส่วนบริเวณหน้ารถที่ไฟเลี้ยวฝั่งขวาพบว่ามีร่องรอยการเฉี่ยวชนได้รับความเสียหายตรวจสอบไม่มีใครอยู่ในรถประตูล็อกส่วนตู้ทึบล็อกด้วยแม่กุญแจตำรวจเรียกช่างมาตัดกุญแจท้ายกระบะพบรถจักรยานยนต์สามคันแต่ไร้วี่แววนางสาวอ้อมที่ห้องโดยสารพบเอกสารและเคสโทรศัพท์ที่คาดว่าจะเป็นของนางสาวอ้อมแต่ไม่พบโทรศัพท์ขวดพลาสติกน้ำกินหมดแล้วหนึ่งขวดค้อนหนึ่งอันถุงยางอนามัยใช้แล้วหนึ่งอันมีขนเพชรติดสายเคเบิลไทและกระดาษทิชชู่เปื้อนเลือดเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานตำรวจนำรถคันดังกล่าวเก็บไว้เป็นของกลางที่สภ.สันทรายเพื่อให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่เข้าตรวจสอบภายในรถหาหลักฐานเพิ่มเติมขณะที่ตำรวจระดมกำลังประสานท้องที่ใกล้เคียงกระจายรูปนายณัฐพลผันผดุงทรัพย์ผู้ต้องสงสัยและนางสาวเด่นนภาหรืออ้อมคุณยศยิ่งผู้สูญหายเพื่อแจ้งเบาะแสรวมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่คาดว่าพาเหยื่อหลบหนีเพื่อคลี่คลายคดีอย่างเร่งด่วนปรากฏว่าเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตำรวจรับแจ้งพบชายต้องสงสัยขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ศาลเจ้าปุงเถากงใกล้ตลาดวโรรสตำบลช้างม้อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เดินเข้าไปในตลาดถอดเสื้อแจ็คเก็ตจากนั้นไปซื้อเสื้อยืดในตลาดเตรียมหลบหนีตำรวจฝ่ายสืบสวนรีบไปตรวจสอบพบชายตามเป้าหมายเข้าจับกุมทราบชื่อนายณัฐพลผันผดุงทรัพย์คุมตัวไปสอบสวนเพื่อหาตัวนางสาวอ้อมนายณัฐพลให้การว่าขับรถรับจ้างส่งของในเครือบริษัทไปรษณีย์ไทยก่อนหน้านี้ทำทีไปดูรถที่โชว์รูมแล้วขอไลน์นางสาวอ้อมเพื่อติดต่อซื้อรถและสร้างความน่าเชื่อถือช่วงเกิดเหตุนัดนางสาวอ้อมจองรถแต่อ้างขับรถเลยโชว์รูมให้ไปหาที่ร้านกาแฟเมื่อนางสาวอ้อมมาถึงให้เซ็นเอกสารจองรถตนอ้างว่าไม่ได้นำเงินติดตัวมาต้องไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ชักชวนให้นางสาวอ้อมไปด้วยกันจนเหยื่อหลงเชื่อลวงไปเปิดห้องที่โรงแรมฮอลิเดย์อำเภอสันทรายเพื่อหวังข่มขืนแต่นางสาวอ้อมขัดขืนต่อสู้ด้วยความโมโห จึงหยิบค้อนที่พกไปด้วยตีเข้าที่ท้ายทอยและหลังเหยื่อจนนอนแน่นิ่งจากนั้นใช้เชือกรัดคอนำศพนางสาวอ้อมย้ายไปที่โรงแรมบีบีอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อยู่ห่างกันประมาณห้ากิโลเมตรเป็นโรงแรมม่านรูดไม่มีคนพลุกพล่านเลือกห้องด้านในสุดบอกพนักงานว่าเช่าแบบค้างคืนกระทั่งช่วงเช้าไปจ่ายเงินเพื่อขอต่อเวลาแล้วกำชับว่ามีคนอยู่ในห้องอย่าไปรบกวนต่อมาตำรวจชุดสืบสวนไปตรวจสอบที่โรงแรมบีบีห้องหมายเลขแปดที่ห้องน้ำพบศพนางสาวอ้อมสภาพถูกเชือกรัดคอเลือดออกปากและจมูกบริเวณท้ายทอยและหลังถูกตีด้วยของแข็งมีรอยช้ำขณะนั้นตำรวจคุมตัวนายณัฐพลมาที่จุดเกิดเหตุและให้ชี้จุดเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพปมเหตุมาจากพยายามข่มขืนแต่เหยื่อฮึดสู้จนถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมขณะเดียวกันญาตินางสาวอ้อมเดินทางมาดูการทำแผนโมโหปรีเข้ารุมประชาทัณฑ์ตำรวจต้องกันไว้แล้วรีบนำตัวผู้ต้องหาไปขังที่สภ.สันทรายจากการสอบปากคำทำให้ทราบว่าผู้ต้องหามีรสนิยมชอบหญิงสาวสวมแว่นตาและชอบวิธีการบังคับขืนใจผู้อื่นโดยตำรวจได้ตรวจปัสสาวะผู้ต้องหาเมื่อวานเย็นและวันนี้เช้าไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใดแต่คนร้ายบอกว่าได้เสพมาหลายวันแล้วสำหรับนายณัฐพลผู้ต้องหาก่อนที่จะมาก่อคดีในครั้งนี้เคยถูกดำเนินคดีมาแล้วหลายครั้งครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คดีอาญาที่ ห้าห้าศูนย์ทับสองห้าห้าสาม สน.ท่าพระข้อหาข่มขืนกระทำชำเราระหว่างคู่สมรสและคู่สมรสนั้นยังอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยาเหตุเกิดที่แขวงวัดท่าพระเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครมีการออกหมายจับและจับกุมตัวดำเนินคดีได้ครั้งที่สองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำร้ายร่างกายพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่สามวันที่ห้าตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คดีอาญาที่ สองสี่สี่แปดทับสองห้าห้าเจ็ด ท้องที่สน.บางมดข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนถูกออกหมายจับและจับกุมตัวดำเนินคดีครั้งที่สี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คดีล่อลวงหญิงสาวโดยใช้เฟซบุ๊กพบเหยื่อแล้วใช้อาวุธปืนจี้บังคับข่มขืนเหยื่อในโรงแรมม่านรูดพื้นที่สภ.ช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่ถูกจับพ้นโทษกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และครั้งที่ห้าวันที่สิบเมษายนคดีอาญาที่ หนึ่งสี่เก้าทับสองห้าหกหก สภ.ดอยสะเก็ดข้อหาข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำผิดข่มขืนกระทำชำเรากระทำอนาจารและหน่วงเหนี่ยวกักขังเหตุเกิดบริเวณสันเขื่อนแม่กวางอุดมธาราตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาและอนุญาตให้ประกันตัวต่อสู้คดีเนื่องจากเขารับทราบข้อหาไม่มีพฤติกรรมหลบหนีกระทั่งครั้งล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกก่อคดีฆาตกรรมเซลล์ขายรถยนต์ในพื้นที่สภ.สันทรายจังหวัดเชียงใหม่ส่วนตัวนายณัฐพลผู้ต้องหานั้นตำรวจยังไม่ได้นำตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากอยู่ระหว่างการสอบสวนซึ่งคาดว่าจะนำตัวไปฝากขังพรุ่งนี้เนื่องจากมีอำนาจคุมตัวได้ สี่สิบแปด ชั่วโมง สิบสี่นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีของวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พนักงานสอบสวนสภ.สันทรายจังหวัดเชียงใหม่ได้นำตัวนายณัฐพล ผันผดุงทรัพย์อายุ สี่สิบ ปีผู้ต้องหาในคดีข่มขืนและฆ่านางสาวเด่นนภาคุณยศยิ่งหรืออ้อมไปส่งฟ้องและฝากขังต่อศาลจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ก่อนที่จะครบเวลาอำนาจการควบคุมตัว สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากมีการจับกุมและควบคุมตัวได้โดยพนักงานสอบสวนจะส่งฟ้องทันทีที่ได้ผลชันสูตรศพและหลักฐานการตรวจร่างกายเปรียบเทียบของผู้ต้องหาซึ่งนายณัฐพลผู้ต้องหาถูกตำรวจคุมตัวออกมาจากห้องสอบสวนสวมหมวกสีดำสวมเสื้อสีแดงอยู่ในสภาพอิดโรยทางผู้สื่อข่าวได้พยายามสัมภาษณ์แต่ทางนายณัฐพลได้แต่ก้มหน้าเพียงอย่างเดียวไม่ตอบคำถามใดเมื่อถึงรถควบคุมผู้ต้องขังที่จอดรออยู่หน้าสภ.สันทรายนายณัฐพลถึงกับเข่าทรุดและได้หกล้มภายในรถควบคุมผู้ต้องขังด้วยก่อนที่ตำรวจจะเร่งขับรถออกไปทันทีโดยบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าทางตำรวจได้คุมตัวนายณัฐพลผู้ต้องหาออกมาสอบปากคำเพิ่มเติมโดยทนายอาสาได้มาร่วมรับฟังด้วยตามกระบวนการตามกฎหมายเนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์ต้องมีทนายอาสามาร่วมรับฟังด้วยซึ่งตำรวจใช้เวลานานเกือบห้าชั่วโมงในการสอบปากคำนายณัฐพลผู้ต้องหาเพื่อให้ทำคดีให้รัดกุมและรวบรวมพยานหลักฐานให้แน่นหนาเพื่อให้ผู้ต้องหาได้รับโทษสูงสุดขณะที่ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาทั้งนี้พนักงานสอบสวนสภ.ดอยสะเก็ดได้นำเอกสารผลตรวจร่างกายสำนวนคดีและเอกสารรับทราบข้อกล่าวหามาให้นายณัฐพล ผันผดุงทรัพย์เซ็นเพิ่มพร้อมกับยื่นฝากขังกับคดีสภ.สันทรายโดยเบื้องต้นตำรวจสภ.สะเก็ดได้ตั้งสามข้อหาข่มขืนกระทำชำเราโดยมีอาวุธข้อหาพาไปเพื่อการอนาจารข้อหาหน่วงเหนี่ยวกักขังส่วนคดีสภ.สันทรายนั้นได้ตั้งสี่ข้อกล่าวหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากักขังพาไปเพื่อการอนาจารโดยการใช้กำลังประทุษร้ายและเคลื่อนย้ายอำพรางซ่อนเร้นศพขณะที่นายอำนาจเกตประเสริฐอายุ สามสิบเก้า ปีสามีของน้องอ้อมพร้อมญาติได้นิมนต์พระไปทำพิธีสูดถอนดวงวิญญาณน้องอ้อมกลับบ้านตามความเชื่อของชาวล้านนาที่โรงแรมจุดเกิดเหตุและในรถเก๋งยาริสเนื่องจากว่าทางครอบครัวได้ไปถามหมอดูหมอดูบอกว่าน้องอ้อมนั้นได้เสียชีวิตภายในรถเก๋งก่อนจะถูกนำทิ้งที่โรงแรมม่านรูดทางญาติจึงจะมาประกอบพิธีที่รถเก๋งที่นายณัฐพลได้นำตัวน้องอ้อมยัดท้ายกระโปรงไปทิ้งไว้ในห้องน้ำม่านรูดเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนขณะที่โซเชียลได้เผยแพร่ข้อความแฟนเก่าของนายณัฐพลที่เผยว่าไอ้นัทมีพฤติกรรมลักษณะนี้มานานในระหว่างคบกันเคยเขียนไดอารี่ว่าจะไปมัดมือมัดเท้าไฟฟ้าช็อตและข่มขืนผู้หญิงแต่เมื่อไปเจอเข้าก็อ้างว่าเป็นแต่เกมที่สมมุติขึ้นมา และตัวเขาเองก็ยังเคยโดนผ้าเช็ดตัวมัดคอแต่ก็รอดมาได้ทำให้รู้สึกหวาดกลัวก่อนที่นายณัฐพลจะถูกหมายจับในคดีข่มขืนภรรยาตัวเองขณะที่ชุดสืบสวนสภ.สันทรายได้นำหัวหมูพร้อมไก่ต้มหนึ่งคู่ผลไม้และพวงมาลัยมาไหว้ศาลพระภูมิของสภ.หลังสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทันทีและปิดคดีได้เร็วพร้อมขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาตำรวจในสภ.ทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายด้วย